เช้าก็บ้า เย็นก็บ้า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  เช้าก็บ้าเอ้าเย็นก็บ้าเห็นใครผ่านด่าขโมงโชงเชงไปฟังธรรมะก็ว่าพระร้องเพลงรู้เองเป็นเองช่างไม่อับอายจนก็บ้าเอ้ารวยก็บ้าหมอทายไว้ว่าโลกบ้าไม่หายโอวาสนาต้องบ้าจนตายโลกเราวุ่นวายกันอยู่ทุกวันบ้าจริงๆบ้าจริงอำนาจบ้าอารวาสพิฆาตฆ่าฟันบ้าหือบ้ายศบ้าหมดทั่วกันเกิดมาแข่งขันประชันความบ้าบ้าก็มองไม่บ้าก็มองหัวใจลอยล่องตามวันเวลาบ้าหลายอย่างไม่สางไม่ซาเพราะแกกับข้าก็บ้าเหมือนกัน <laughs> พูดถึงเรื่องบ้านี่ ไม่รู้ว่าใครบ้ากันแน่ <laughs> เช้าก็บ้าเอ้าเย็นก็บ้าเห็นใครผ่านด่าขโมงโชงเชงไปฟังธรรมะก็ว่าพระร้องเพลงรู้เองเป็นเองช่างไม่อับอายจนก็บ้าเอ้ารวยก็บ้าหมอทายไว้ว่าโลกบ้าไม่หายโอวาสนาต้องบ้าจนตายโลกเราวุ่นวายกันอยู่ทุกวันบ้าจริงๆบ้าจริงอำนาจบ้าอารวาสพิฆาตฆ่าฟันบ้าหือบ้ายศบ้าหมดทั่วกันเกิดมาแข่งขันประชันความบ้าบ้าก็มองไม่บ้าก็มองหัวใจลอยล่องตามวันเวลาบ้าหลายอย่างไม่สางไม่ซาเพราะแกกับข้าก็บ้าเหมือนกัน <laughs> พูดถึงเรื่องบ้านี่ ไม่รู้ว่าใครบ้ากันแน่ <laughs> เช้าก็บ้าเอ้าเย็นก็บ้าเห็นใครผ่านด่าขโมงโชงเชงไปฟังธรรมะก็ว่าพระร้องเพลงรู้เองเป็นเองช่างไม่อับอายจนก็บ้าเอ้ารวยก็บ้าหมอทายไว้ว่าโรคบ้าไม่หายวาสนาต้องบ้าจนตายโลกเราวุ่นวายกันอยู่ทุกวันบ้าจริงๆบ้าจริงอำนาจบ้าอารวาสพิฆาตฆ่าฟันบ้าหือบ้ายศบ้าหมดทั่วกันเกิดมาแข่งขันประชันความบ้าบ้าก็มองไม่บ้าก็มองหัวใจลอยล่องตามวันเวลาบ้าหลายอย่างไม่สางไม่ซาเพราะแกกับข้าก็บ้าเหมือนกัน <laughs>
โบกโบก ขายอะไรครับ ถังแตก ท่านู้นเลยเทียบท่านู้นเลยเดี๋ยวเดินไปท่านู้นเลยก็ได้ครับ ไปไปป่ะ คุณลุงท่านู้นเลยไหมจะได้ง่าย เอ่ออันนั้นอะไรครับโรตีเหรอ โอ้ นี่คุณลุงมาขายเฉพาะท่าคาหรือว่าไงเนี่ย เออไปเรื่อยไปเลยนะ เอาถังแตกสองครับ
ใจ สู้หรือเปล่า ไหว ไหม บอกมา โอกาสของผู้กล้า ศรัทธา ไม่มีท้อ
ไอ้นี่มันคืออะไรอะครับ ไม่ไม่ไม่มันคือทำเป็นอะไรคะนี่ โอ้น่ารักมากเลย เข้าใจทำนะครับเนี่ยและอันนี้คืออะไรฮะกาบมะเขือ ลกมะพร้าว อ๋อเท่าไหร่ครับแบบนี้ ร้อยหนึ่ง
เสียเส้นเสียเส้นสะเม็ดเต็ด
และอันเล็กอะ เท่ากัน
เสียเส้นเสียเส้นสะเม็ดเต็ด
อันเล็กหกสิบนะ
บอกแล้วว่าอย่ามาห้ามพี่รักน้องรามใครมาห้ามเป็นสิทธิ์ห้ามอะไรห้ามได้ห้ามไปก็อย่าห้ามใจมันไม่สำเร็จ
อันนี้คือนกจักสาน ไม่ไม่คืออันนี้คืออะไรฮะ
ถึงใครจ้างให้ช้างมาฉุดเลิกรักนงนุชขอปฏิเสธน้องอย่าห้ามบ่อยพี่น้อยใจเป็นน้องอย่าห้ามบ่อยพี่น้อยใจเป็นเดี๋ยวพี่เสียเส้นสะเม็ดเต็ดเสียเส้นเสียเส้นสะเม็ดเต็ดเสียเส้นเสียเส้นสะเม็ดเต็ด
อ๋อโอ้โหสุดยอดมีแพ็กเกจด้วย เจ๋งมากเลยครับ
<laughs> จะเสียเส้นอย่าได้ห้ามกันเชียวเรื่องรักเรื่องไกล เสียเส้นเสียเส้นสะเม็ดเต็ดเสียเส้นเสียเส้นสะเม็ดเต็ด บอกแล้วตั้งยี่สิบคนพี่รักหน้ามนรักจนล้นจนเล็ด รักคนดีกว่ามีรักควายพี่รักชมชายจนหัวใจเคล็ด รักเธอถึงละเมอเข้าหาพอโดนตบหน้าก็ไม่กล้าเอ็ดหน้ามืดไปนิดพี่คิดพี่เลนหน้ามืดไปนิด พี่คิดพี่เลนพี่เลยเสียเส้นสะเม็ดเต็ดเสียเส้นเสียเส้นสะเม็ดเต็ดเสียเส้นเสียเส้นสะเม็ดเต็ด <laughs> ตอนนี้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับเสียเส้นจริงๆ
ออกมาระวังรถซ้ายออกมาระวังรถซ้าย โอเคโล่งโล่งมาเลยมาเลยโล่งโล่งโล่ง ต่อมาเลย
จ่อยเอ้ย
ครับนาย
จ่อยเอ้ย
ครับนาย
ไปซื้ออะไรมาให้กินหน่อยซื้อกบที่ร้านก๋วยเตี๋ยวซื้อเกี๊ยวที่ร้านขายอ้อยเป็ดย่างที่ร้านขายพลอยยำหอยที่ร้านขายยา แน่จ่อยเอ้ยมาแล้วนี่หว่าซื้ออะไรมา
ซื้อขาจ้านาย
แน่ ให้ไปซื้อเป็ดย่างไปซื้อขา กี่ขาบ้อง
นายบ้า
แน่เถียง จ่อยเอ้ย
ครับนาย
จ่อยเอ้ย
ครับนาย
ไปซื้อผัดไทยมาให้กินก่อนใส่แก้มแม่ค้าสองชิ้นใส่ลิ้นแม่ค้าสองก้อนใส่คนตาแม่ค้างอนงอนขาอ่อนแม่ค้าด้วยนะ
รับทราบครับรับทราบ
จ่อยเอ้ยมาแล้วนี่หว่าเขาว่ายังไงบางวะ
เขาด่ามาจ้านาย
เนี่ย
สวัสดีครับ
ไปซื้อแม่ค้าปากจัด ป้าอิ่มละ น้ำมูล
ทั้งคู่เลย
<laughs> สวัสดีครับทำอะไรกันอยู่ครับเนี่ย้
จ่อยเอ ย
ครับนาย
เก็บมะพร้าวอ๋อ
ตาจ่อยเอ้ย
ครับ
สวัสดี
ไป
นาย
ครับสวัสดีนะครับ
ซื้ออะไรมาให้กินหน่อยซื้อกบที่ร้านก๋วยเตี๋ยวซื้อเกี๊ยวที่ร้านขายอ้อยเอาเป็ดย่างที่ร้านขายพลอยยำหอยที่ร้านขายยา เออจ่อยเอ้ยมาแล้วนี่หว่าซื้ออะไรมา
แยกหน้าเลี้ยวซ้าย
ซื้อขาจ้านาย
ซ้ายครับ
ขาสองหนเนี่ย ให้ไปซื้อเป็ดเสือกซื้อขา มันบานะเนี่ย จ่อยเอ้ย
ครับนาย
ตาจ่อยเอ้ย
ครับนายเรียกบ่อยจัง
ไปซื้อผัดไทยมาให้กินก่อนใส่แก้มแม่ค้าสองชิ้นใส่ลิ้นแม่ค้าสองก้อนใส่คนตาแม่ค้างอนงอนขาอ่อนแม่ค้าด้วยนะ เออจ่อยเอ้ยมาแล้วนี่หว่าเขาว่ายังไงอีกวะ
มาเลยโล่ง
เขาด่าอีกแล้วนาย
ด่าบ่อย ป้าอิ่มแน่ๆป้าอิ่มเมียตาเสิร์ชแน่ๆหรือไม่กับหน้ามูล
ไม่ดูเลยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดดูตอนร้านน้ำครับ
ตอนนี้เราปั่นมา ยี่สิบ โล
อ่าถึงร้านน้ำเราพักร้านน้ำก่อนนะครับให้เวลาเท่าไหร่ครับให้เวลาเท่าไหร่
สิบนาทีพอสิบนาทีพอ
โอเคโอเคครับ ร้านน้ำครับ อ่าให้เวลาสิบห้านาทีนะ
สามสิบคนนะคนละสองนาที คนละหนึ่งนาทีพอ
สวัสดีครับ อ่าจอดจอดจอด
อ้าวแล้วปั่นคันนี้กลับได้ไหมเนี่ย
ฮะ
ป้าเขาเลี้ยงอีกแล้วอ่ะ
เลี้ยงอีกแล้ว
เลี้ยงอีกแล้วอ่ะไม่เอาอ่ะ
อะไรนะ
เขาไม่เอาอ่ะเขาไม่ยอมเอาเงิน
โอ้ป้าไม่เอาเงินเหรอครับอ่ะมาเอาอีกสิบลูก
ป้าไม่ยอมเอาเงิน เอาขึ้นรถเลย
ไก่กุ๊กไก่
ขอบคุณมากนะครับ
ไก่
จำกันได้ไหมเนี่ยเรามาที่ทุกปีก็จะมาแวะที่เนี่ย <laughs> ไปทั้งกลับ
ตอนมาไม่ได้มาทางนี้ใช่ไหมพี่เล็ก
มา
มาทางนี้กัน
มาทางนี้ใช่แต่ว่าขาไปจะจะไขว้